ตอนนี้เราอยู่กันที่ไอคอนสยามค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาไอคอนสยามก็จะนึกถึงนึกถึงอะไรที่เกิดไอคอนสยาม
ต้องอะไรอ่ะ แม่น้ำเหรอ แม่น้ำเหรอ แม่แม่แม่น้ำ
ไม่ใช่ คือถ้าเกิดไอคอนสยามมันจะแบบว่าคนจะนึกถึงความแบบเออมาช็อปปิ้งหรือว่าอะไรวะมาดูความแบบว่าหรูหราไฮโซอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราจะไม่ใช่สายนั้นเราจะมาเป็นสายกินนะคะเดี๋ยวจะพากินกันในวันนี้หลายร้านมากมายก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพาไปกินร้านอะไรบ้างแต่ร้านที่กินส่วนใหญ่ก็วันนี้ไม่น่ามีของคาวมั้งน่าจะมีแต่ของหวานนะคะ ห้างทาคาชิมะเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากญี่ปุ่นซึ่งนี่เราได้มาถึงโซนของกินแล้วค่ะชั้น ยู จี นะคะชั้นนี้ เป็นชั้นที่ทุกคนควรมากินให้ได้จ้านำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยแท้จริงมีขนมที่แบบว่าไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นก็สามารถมาซื้อกินได้แล้ว นี้เราอยู่ที่ชั้น G แล้วเป็นชั้นที่เราจะมากินไอติมนั่นเอง ไอติมยี่ห้อนี้อยู่ตรงโซน Road Food Avenue นะคะ ร้านอยู่ไหนล่ะ นี่ปะนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยใช่ใช่อันเนี้ยแหละ ร้านนี้มีชื่อว่าอาซาบุซาโบเป็นไอติมเจลาโต้สัญชาติญี่ปุ่นค่ะตั้งอยู่ตรงชั้น G โซน Road Food Avenue ในส่วนของห้างสยามทาคาชิมายะ วันนี้สั่งเป็นแบบ two-tone รสมัทฉะแล้วก็รสนมฮอกไกโดเบ็ดเสร็จรวมแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ อุ้ยได้มาแล้ว หันมาหน่อยหันมาหน่อยอุ้ย เราจะมาให้คะแนนความคุ้มค่าของไอติมเจลาโต้สัญชาติญี่ปุ่นนี้นะคะในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคิดว่าคุ้มไหม
ก็คุ้มอ่ะ มันเยอะนะเหมือนเขาตักให้เยอะมากเลยนะ
หรอ
ใช่ใช่แต่รสชาตินมอ่ะ มันไม่ค่อยเข้มข้น
ใช่รู้สึก
แต่กินชาเขียวโอเค
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปกินอีกโซนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับโซนสยามทาคาชิมะเลยชื่อว่าโซน sook siam ที่นี่คือตลาดน้ำติดแอร์คือไฮโซมาก
ไฮโซมาก
โอ้ยเจอแล้ว เจอร้านที่เราอยากต้องการจะกินในวันนี้แล้วค่ะ ร้านชาบางบ่าว ร้านโรตีชาบางบ่าวส่งตรงมาจากปักใต้นี้ อยู่ชั้น G โซน sook siam area ของปักใต้ค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะมีแป้งโรตีให้เราเลือกทั้งแบบธรรมดาแบบ charcoal แล้วก็แบบชาเขียว ซึ่งวันนี้เราเลือกเป็นแบบแป้ง charcoal แล้วก็ใส่ฝอยทอง ตกชิ้นละ ห้าสิบ บาทค่ะ เลย ว้าวแกมันดีมากเลย อืม คือที่อื่นมันจะรสชาติ มันมันรสชาติโรตีเลยอ่ะ อันนี้รสชาติจะไม่เหมือนโรตีอ่ะ แป้งเหมือนแป้งที่บางกว่านั้น ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปชั้นหกนะคะ เป็นโซนอลังการที่มีของกินเยอะมาก และนี่คือบรรยากาศห้าง และบรรยากาศเพื่อน อลังการจริงอ่ะ สมชื่อโซนเลย เราถึงร้านที่เราจะมาแล้วค่ะ อันนี้อีกร้านหนึ่ง ชื่อร้านว่า Lightning Shoe นะคะ ร้าน Lightning Shoe อยู่ชั้น หก โซนอลังการนะคะ ปกติร้านเนี้ยถ้าเกิดเป็นสาขาอื่นเขาจะขายแค่ชูครีม แต่ที่ไอคอนสยามเท่านั้นเลยค่ะ ที่จะขายชูไอศครีมด้วย รสชาติของไอติมนะคะ ก็จะมี สอง แบบ หนึ่ง ก็คือฮอกไกโดชีส สอง ก็คือมัทฉะ จะเลือกกินแบบ one tone หรือ two tone ก็ได้ค่ะ ตกโคนละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ แนะนำ two tone นะคะ เพราะว่าอันนี้จะออกหวานไปหน่อย พอนี้มันมีแบบขมๆของชาเขียวเข้ามาด้วย มันก็เลยโอเคลงตัว เออ มันมีรสชาเขียวอย่างเดียวด้วยเหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าอยากกินแบบไหนนะคะ แป้งชูเลยอะอธิบายอธิบายยังไงดีวะ แป้งชูอะทุกคนเคยกินใช่ไหมจะเป็นแบบว่ามันจะไม่ได้นิ่มเหมือนเอแคร์แต่มันจะแบบมีความกรอบด้านนอกด้านแล้วก็นิ่มด้านใน สวยมาก คุยสวยมากทุกคน จ๋าพูดสิว่าเรากำลังจะเดินไปโซน Iron Craft ชั้นสี่ค่ะ
เรากำลัง
พูดสิ
เรากำลังจะเดินไปโซนไอรอนคาชั้นสี่กันนะคะ
เอ้ย ดีขึ้นเป็นธรรมชาติ ตื่นเต้นมากเลย เรากำลังจะได้กินไข่เค็มลาเต้กันแล้ว จ๋าวิ่งจริงเหรอ จ๋า วิ่งอีกรอบสิ
วิ่งแล้วเลยวิ่งไปไหนแล้ว
ร้านยูเลกาไนโตรคอฟฟี่อยู่โซนไอคอนคราฟชั้น สี่ ค่ะ ร้านนี้จะมีความครีเอทีฟสูงมาก ๆ คือเขาจะเอากาแฟเนี่ยมาเนรมิตเป็นเมนูที่แปลกแตกต่างจากที่อื่น โดยเมนู signature ของเขาก็คือไข่เค็มลาเต้ค่ะ แก้วนี้ตกแก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
บาริสต้าบอกว่าให้เราเนี่ยปักหลอดลงไปให้สุด สุดก้นแล้วก็ดูดดูดแล้วก็ค่อยๆดึงหลอดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทีละชั้นทีละ layer นี่คือวิธีการกินที่ถูกต้องนะคะ
Hey!
ดีเว้ยดีเว้ยดีเว้ย ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ดีมากอ่ะ คือมันจะมีซอสไข่เค็มด้านล่างค่ะ แล้วก็มีช็อตกาแฟ มีความนม มีความครีม พูดพูดกาแฟรสชาติเป็นยังไงบ้างอ่ะ
มันดีมากเลยนะแบบ มันมีครบทุกรสเลย มีหวานเค็มขมนม
อันนี้คือเป็นธรรมชาติที่สุดแล้ว เฮ้ยแต่รสชาติเป็นอย่างนี้จริงๆเว้ย อร่อยเว้ย อร่อย โซนนี้นะคะ ชื่อว่าโซนวีรันดา ชั้น G เดินเลย sook siam มาเรื่อยๆ เดินเดินตรงมาเรื่อยๆเลย แล้วก็เราก็จะเจอโซนนี้ที่แบบว่ามีคาเฟ่คาเฟ่ร้านอาหารเยอะมาก จริงว่าตรงเนี้ยมันคล้ายๆกับชั้น G ของพารากอน
ร้านครัวซองชูซากุซากุส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ร้านนี้อยู่โซนมิรันดาชั้น G เขาจะดังมากในเรื่องของชูครีมแบบแท่งยาวค่ะ แล้วก็เคลือบอัลมอนด์ด้านนอกเพิ่มความกรุบกรอบเข้าไปด้วย ส่วนตัวครีมด้านในก็จะไม่หวานมากแล้วก็ไม่เลี่ยนมากจนเกินไป จุดขายของเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ ตกชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาท แถมยังมีไอติมขายด้วยนะ
เย้ เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยอย่าหยุดหยุดหยุดอุ๊ยได้แล้ว ชัดแล้วดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลย อ่า ภาพดี บีเร็ว อุ้ยน่ากิน อุ้ยน่ากิน โอเคจบละค่ะ ตามสไตล์ผู้หญิงก็คือหนึ่งชิ้นกินสามคน ตัวครีมมันไม่ได้แบบเข้มข้นขนาดนั้นอ่ะมันก็เลยไม่เลี่ยน
อืมอืม อืม
แป้งกรอบดีอร่อยค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่ควรจะมาแบบ ขอเน้นว่าควรอย่างยิ่ง ทำกาแฟกันอย่างจริงจังมากค่ะ สังเกตได้จากเครื่องทำกาแฟ แก้วนี้ชื่อว่า Virgin Dirty นะคะ สั่งแบบเย็นมา แล้วลองชิมดีกว่า ดีไหมเป็นยังไง
กินง่าย กินง่ายอ่ะกินง่ายมาก
ไหนชิมสิ
ง่ายอ่ะ ถ้าคนที่ไม่ชอบกินกาแฟคือ กินได้เลย มันมันไม่ขม มันไม่แบบเปรี้ยว ดีอ่ะ
เอาจริงคนชอบกาแฟน่าจะชอบร้านเนี้ยเฮ้ยอร่อยนะเว้ย
อร่อยจริง
ใครไม่ชอบกาแฟก็กินได้ จริงๆจริงๆกินเข้าไปใช่ไหมอร่อยปะ
มันกินง่ายมากอ่ะ ดีอ่ะ
เออสมแล้วที่แบบเออร้านนี้บอกว่า
ที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาที่สุดในชีวิตที่เคยกินมามีหวานเค็มขมนม
บอกว่า
อันนี้คือพูดจริงๆอันนี้คือพูดจริงๆ
จริงเหรอ
มันไม่เปรี้ยว มันไม่เปรี้ยว คือไม่ชอบกาแฟเปรี้ยว
เออเออ เฮ้ยถ้าเพื่อนทุกคนบอกขนาดเนี้ยควรมากินได้แล้วแหละ มันมีเมนูแนะนำประจำวันด้วยนะ เนี่ย ดูดิ คือแต่ละชื่อแบบ
มันคืออะไร
ก็ไม่รู้ไง คิดว่าคิดว่าคน คิดว่าคนที่มีความรู้เรื่องกาแฟควรมาร้านนี้แล้วก็ลองมาชิมแล้วก็วิจารณ์ดู น่าจะมีความรู้มากกว่าที่พวกเรากินผ่านสามผ่านนะคะนี้